สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของ ผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะมี FC แล้วก็เพื่อนๆถามมานะคะ ค่อยทำคลิปลงเลยทำคลิปช้ามากเลยนะคะ บางคนก็รอคอยอยู่นะ ยังไงแม่หมอก็ต้องขอบพระคุณนะคะ แม่หมอก็แจ้งให้ทราบว่า จะพยายามทยอยทำให้นะคะ ในทุกๆเดือน ก็จะทำคลิปเดือนละครั้งนะคะ ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีความห่วงใย ถ้ายังไงชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ และการทำนายเกี่ยวกับความรัก ก็ ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมาก สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ดังนั้นเราก็มาดูกันซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกี่ยวกับความรักของคุณชาววันอังคาร ไพ่ใบแรกของคุณ Magician นะคะ 4 เหรียญ The Strength 8 ถ้วย เด็กถือถ้วย High Priestess 9 ไม้เท้า The Tower พระราชินีถือถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ The Lovers นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ มองว่าในหลายคน โดยเฉพาะคนโสดนะคะ โอกาสทองของคุณมาแล้วนะ บางคนมีเสน่ห์มากมายนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Magician เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไรเป็นที่สนอกสนใจของคนรอบข้างนะคะ ลักษณะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะ เมตตามหานิยมนะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีคนรักใคร่นะคะ ชื่นชอบถูกอกถูกใจคุณนะคะ มีคนเข้ามาเยอะเลยนะในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเจอทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็มีการติดต่อสื่อสารกับคนมากมายในช่วงนี้นะคะ มีเสน่ห์ดูดีมากๆ บางคนอาจจะ เจอคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนชาวราศีสิงห์หรือว่า ชาวราศี เมถุนนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นชัดนะ ส่วนสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะ อาจจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะ มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยหรือไม่ก็อาจจะติดต่อผู้คนมากมายนะคะ คนรักของคุณอาจจะมีความสงสัยไม่ไว้ใจแล้วก็หวาดระแวงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นสี่เหรียญนะ มองว่าคุณและคนรักในช่วงนี้ เหมือนกับว่าต่างคนต่างเงียบงันใส่กันหรือไม่ก็นิ่งเฉยใส่กันนะคะ ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันเท่าไหร่ ต่างคนต่างเงียบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มองว่าคุณและคนรักอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความในใจ แล้วก็มีเรื่องไม่ไว้ใจกันนะ มีความหึงหวงกันนะคะ เพราะว่าสี่เหรียญน่ะ ต่างคนต่างก็เลยนิ่งเงียบใส่กัน อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ค่อยเปิดใจกันเท่าไหร่นะ มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในภายหลัง ส่วนทางด้านความคิดทัศนคติของคุณ มองว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องอดทนอดกลั้นนะทำไมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะจู้จี้จุกจิกมากเกินไปทำให้เกิดความรำคาญหรือไม่ก็น้อยใจนะคะ หรือคุณอาจจะควบคุม control คนรักมากเกินไปก็ได้ ต่างคนต่างก็ค่อนข้างใจร้อน ไม่ค่อยยอมใครนะคะ ไม่มีใครยอมใครแล้วก็เหมือนกับว่ามีเรื่องงัดข้อกันบ่อยๆนะ ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่ายอมหักแต่ไม่ยอมงอนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยง้อกันนะคะ แต่ยังไงก็แนะนำว่าให้คุณเข้มแข็งอดทนอดกลั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ ต้องพยายาม อ่อนนอกแข็งในนะ เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พยายามใช้สติมากๆ มีอะไรก็ขอให้พยายามอดทนเข้าไว้นะคะ เป็นการดีที่สุดนะ รักกันก็ต้องไว้ใจแล้วก็พยายามที่จะเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันก็เป็นการดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมามองว่าถ้าไม่คุณก็คนรัก มีการหันหลังให้กัน หรือไม่ก็มีเรื่องน้อยใจขัดใจกันนะคะ ได้8ถ้วยอะเห็นไหม ลักษณะเหมือนกับว่าไม่ใครก็ใคร หันหลังให้กันหรือไม่ก็มีการ move on นะคะ ไม่สนใจกันเท่าไหร่ หรือไม่ก็อาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาแสดงว่าไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ และสิ่งที่คุณต้องการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็ให้คนรักของคุณเอาใจใส่คุณนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มองว่าคุณน่ะ มีความรู้สึกที่ดีให้กับคนรักนะ แล้วก็มองโลกในด้านดีนะคะ อยากจะมีความสุข เพราะว่าเด็กถือถ้วยเนี่ย มองว่าคุณสนใจใส่ใจคนรัก แต่คนรักมักจะหมางเมินใส่คุณบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยสนใจ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการให้เขาว่ารู้สึกดีกับคุณอีกครั้ง หรือไม่ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้นะคะ เพราะว่าอนาคตมองว่าใจของคุณน่ะร้อนรุ่มกุ้มใจนะมีอะไรที่แอบแฝงอยู่นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องปัญหามือที่3ด้วยนะเพราะว่าไพ่ใบนี้ มีปัญหาเรื่องหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจแล้วก็คล้ายๆว่าอมทุกข์นะคะ หาความสุขไม่ได้คิดเล็กคิดน้อย แล้วก็มีเรื่องกังวลใจนะคะ มีอะไรปิดบังกันอยู่ ส่วน สิ่งที่คุณกลัวว่าความรักไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้านะคะย่ำอยู่กับที่ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะเพราะว่าได้ก้าวไม้เท้ามีแต่เครียด หรือว่ามีแต่ปัญหาเข้ามามากมายมีแต่คุณเท่านั้นที่แก้ไขปัญหานะคะ มองว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเครียดคิดมากกดดันอึดอัดใจนะคะความรักไม่ไปถึงไหนนะ มีแต่เรื่องเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะต่างคนต่างฝ่ายก็เลยเหมือนกับว่าถอยหลังกันคนละก้าวนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ ว่าความรักจะดูดีมีความมั่นคงนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มองว่าอาจจะตรงกันข้ามนะ คุณและคนรักมักจะมีปัญหากันบ่อยๆทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งมีการกระทบกระทั่งทางวาจา แล้วก็ เหมือนกับว่าต่างคนต่างไปนะคะหันหลังให้กันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยๆ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าความรัก จะกลับมาดีเหมือนเดิม หรือไม่ก็เริ่มต้นกันใหม่อย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้เพราะว่าคุณมีความรู้สึกที่ดีให้กับคนรักนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มองว่าคุณพยายามทำใจให้เย็นๆนะ ปล่อยวางแล้วก็เหมือนกับว่าทำใจให้สบายๆนะ ไม่ต้องไปคิดมากตัดความกังวลใจออกไปนะคะ เพราะว่าไพ่ในสิ่งที่คุณได้รับ มองว่ายังไงคนรักของคุณเขาก็รักแล้วก็เลือกคุณนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีมือที่3หรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามา แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจอยู่นะเพราะว่าอนาคตมองว่าความรักของคุณไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เป็นเพราะว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนรอบข้าง ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในบางครั้ง แต่บอกได้เลยว่าความรัก ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลที่3เข้ามา แต่ลักษณะเหมือนกับว่าคนรักของคุณเขาก็ยังรักแล้วก็เลือกคุณนะคะ คุณไม่ต้องคิดมากไปนะ แล้วก็ขอให้ทำใจให้สบายๆนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว คุณคือผู้ชนะนะคะ มีอะไรก็ขอให้ยอมกันบ้างนะเพราะว่าลักษณะภาพไพ่โดยรวมแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา แล้วก็มองว่าไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่แล้วก็ไม่ยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครนะ ถ้าจะมีเข้ามาก็อย่างที่บอกเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือไม่ก็ จะเป็นคนทางไกล บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ ในหลายคนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะ จะมีการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับคนทางไกลหรือไม่ก็เกี่ยวกับงานนะคะ เดินทางท่องเที่ยวต่างๆ จะเป็นลักษณะคนดูดีมีเสน่ห์เลยล่ะที่จะเข้ามาหรือไม่ก็ ลักษณะเป็นคนข้าราชการทหารหมอตำรวจนะคะ เป็นคนมียศมีคนมียศมีศักดิ์ หรือไม่ก็เจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์อย่างที่บอกนะ อาจจะพบปะผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาที่คุณอาจจะสามารถเลือกได้นะคะ คุณสามารถเลือกได้นะ ไม่ใช่จำเป็นที่คุณจะต้องเป็นตัวเลือกของเขาเสมอไปนะคะ เพราะว่าคุณสามารถตัดสินใจได้ตัวเองนะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่น ในความมีเสน่ห์ของคุณนะ ยังไงคุณก็ไม่ขาดรักอย่างแน่นอนนะคะ จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ และบางคนจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะ จะได้รับจดหมายนะคะ จากคนทางไกลหรือไม่ก็การติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลทางด้านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้ามีเรื่องน้อยใจงอนๆกันไป ก็จะได้รับการติดต่อกลับมาจากคนรักนะคะ จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะ จะมีการติดต่อนะคะ บางคนอาจจะพบเจอ ลักษณะเหมือนกับว่าพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่า มีลูกแล้วก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนดีก็ขอให้พิจารณาเอาไว้นะคะ ก็ไม่เสียหลายอะไร หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน อาจจะสนใจคุณอยู่ก็ได้นะคะ เปิดอกเปิดใจรับรองได้ไม่มีเหงานะคะ ส่วนสำหรับคนที่คุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว ถ้ามีเรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไร ยังไงก็กลับมาปรับความเข้าใจกันแน่นอนนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นได้ไพ่เมจิกเชียนนะคะ แล้วก็จะได้รับจดหมายจากคนทางไกล มีโอกาสได้พบสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีการเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ คุณและคนรักยังมีความรู้สึกที่ดีมอบให้กันอยู่ในขณะนี้นะคะ อันนี้เรามาดูเพิ่มเติมซิใจเขาใจเราเป็นอย่างไรนะคะ ดูซิว่าคนที่มีคนคุยหรือว่าเป็นคู่นะคะ หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วเนี่ย อยากจะรู้ซิว่าตัวตนความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ แม่หมอก็จะจับไพ่ให้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็เขาคนนั้นน่ะ ในช่วงนี้ หรือถ้าใครมีปัญหาอะไร จะมีอะไรที่ต้องตักเตือนหรือว่าแก้ไขไหม เราก็มาดูกันซิ ดูซิว่าใจคุณคิดอย่างไรกับคนรักนะคะ ได้5ดาบนะคะ แล้วก็8ถ้วย แล้วก็6ถ้วย มองว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้นจากคุณมากกว่านะ เป็นคนขี้น้อยใจนะคะ แล้วก็งอนง่ายอะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณเองมากกว่าที่น้อยใจแล้วก็งอน คนรักนะคะ
Arts.
5ดาบมองว่าปัญหาเกิดจากคุณมากกว่านะ มองว่าคุณคิดว่าคนรักคุณน่ะมักจะมีปัญหาหรือว่าสร้างปัญหากับคุณนะ คุณก็เครียดปวดหัว หรืออยู่ดีๆคนรักของคุณอาจจะเงียบห่างหายไปก็ได้นะคะ คุณก็เลยเกิดความน้อยใจคิดว่าเขานั้นอาจจะทิ้งคุณไปนะคะ ไม่ใยดีนะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจของคุณน่ะยังรักแล้วก็หวังดีกับคนรักนะ6ถ้วยนะคะ ยังไงคุณก็ยังรักแล้วก็รอคอยหรือไม่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่เสมอนะคะสำหรับบางคนมีปัญหานะคะ เพราะว่า6ถ้วยมองว่ายังไงก็กลับมารีเทิร์นนะคะ แต่คุณน่ะขี้น้อยใจมากกว่า แต่อันนี้มาดูซิว่าคนรักของคุณเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 7ดาบนะคะ แฮงแมน แล้วก็7ถ้วย มองว่าปัญหาก็คือเขาอาจจะพบปะผู้คนมากมายอย่างที่บอกนะคะ คล้ายๆว่าเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาชื่นชอบเขาเยอะ หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือการพบปะพูดเพื่อนฝูงเขาก็ได้ลูกค้าในที่ทำงานก็ได้นะคะ การเจรจาสื่อสารการเดินทางไกลก็เลยกลายเป็นปัญหานะ เขาอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีเรื่องอะไรปิดบังคุณอยู่ คุณก็สงสัยหรือว่าจับเขาได้นะคะ ในบางครั้ง คุณอาจจะจับผิดเขาได้ในหลายครั้งก็ได้ แต่เขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มองว่าเขาก็หลบๆซ่อนๆนะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเขาก็เครียดคิดมากนะคะ และเขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะแฮงแมนนะคะ ไม่ใช่ว่า เขาจะไม่รู้สึกผิดนะ เขาก็คิดมากเช่นเดียวกัน ที่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าไม่เหมือนเดิม หรือว่าอาจจะเผลอไผลไปบ้างในบางครั้ง แต่เขาก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณนะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังรักแล้วก็เลือกคุณนะคะ แต่คุณเองมากกว่าที่หันหลังให้เขา แล้วก็คิดว่าเขาไม่รักคุณ แต่ คุณนะคิดถึงเขานะ ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยง้อกันนะคะ เขาก็กลัวๆกล้าๆไม่กล้ากลับมาหาคุณ ส่วนคุณน่ะ ก็ได้แต่รอเขานะคะ อยากให้เขากลับมานะคะ แต่นี้มาดูซิว่า สรุปแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีจริงไหม แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะดีจริงไหม ได้7ถ้วย 1ไม้เท้า แล้วก็ได้2ถ้วยแน่นอนค่ะ ดีเวอร์เลยนะคะ2ถ้วยยังไงคุณและเขาคนนั้นเป็นคู่แท้กันนะคะ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งความรักจะจีรังยั่งยืนยาวนานนะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาคนนั้นไม่ต้องกลัวอะไรนะ จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เหมือนกับว่า จะมีการสานสัมพันธ์ที่เจริญเติบโตงอกงามนะคะ แล้วก็มี7ถ้วยนะต่อไปเนี้ย คุณไม่ต้องคิดมากปะคุณไม่ต้องคิดมากมายนะ ต่อให้เขามีใครเขาก็ยังรักแล้วก็เลือกคุณ เพียงแค่ว่าขอให้คุณสนใจเขาเท่านั้นนะคะ อันนี้มาดูซิว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรนะคะ ถือว่าความรักของคุณค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ คนโสดก็เปิดใจได้เลยนะ เนี่ยสำหรับคนมีปัญหานะขอให้พยายามที่จะเอาใจใส่ดูแลกันนะคะ พยายามที่จะเข้าใจกัน มีความรักมีความห่วงใย แล้วก็มีความเข้าใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายอาจจะงอนๆแต่อีกฝ่ายก็ง้อนะคะ ยอมกันบ้างในบางครั้งความรักคุณถึงจะดีวันดีคืนนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ อะไรที่ไม่ดีหรือว่าเป็นอดีตก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าความรักอาจจะไม่ได้ราบรื่นสดใสเสมอไปนะก็ต้องมีบ้างที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะใส่ใจแล้วก็พยายาม ใส่ใจคนที่เขารักคุณด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ ดูแลห่วงใยใส่ใจคนที่เขารักคุณหรือว่าตัวของคุณเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆนะ ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะคะความรักของคุณแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ